ตัวที่สอง
ขายคิวเลยบอกของอาจารย์แดงของป๋าแดง
วันนี้มาเยี่ยมบ้านป๋าแดงครับวันนี้
นี่วันนี้
ครับผม
จุกไอ้สีเผือก
มีแต่ตัวงามๆครับวันนี้โอ
สายดิน้ล้วนๆทั้งดินทั้งพะเนียดครับผม
สุดยอดเลยครับตัวนี้โอ้งามครับ
นี่ไอแดนไทย
หน้าแดนไทย
สนับ ปีกเพิ่น
หา
ครับพี่น้อง แดนไทยครับโอ้ยงามไหล
ไอแดนไทย
สุดยอด
งามบ่
สวยบ่พี่น้องสวยบ่ มีแต่ตัวงามครับนกไหลครับอยู่นี่
ปรมาจารย์นกเขา สายมาเลยลอยเลย
เมียนเบิดเลยครับ
มัน งามนี่ตัวนี้งามบ่ ลูกในพี่ยุดน้องว่ายังมีหลายตัวยุดน้องมัน น้องผมเป็นพี่ จังซี่กันมันนกมันเรานี่ นกมันเรานี่จังซี่แหละอันนี้ก็อันนี้พี่ตัวของเจ้านะ พี่ตัวของเจ้า
สุดยอดว่าพี่น้อง ป๋าแดงจัดให้ สนใจทัก
เดี๋ยวก็สิเบิ่งก็สิให้เบิ่งน้องตัวนี้พี่ตัวของเจ้านะ ใช่กับขา
ครับ จัดมาอีกแล้วพี่น้อง เอาลงมาให้เยี่ยมให้ชมอีกแล้วครับ
น้อง เจ้าไปเป็นน้องตัวนี้ นี่มันที่พระสภาพมันนี่ ที่คือกันเป๊ะ
ที่อยู่นั้นผมคือน้องตัวนี้เห็นบ่
แม่มันไอ้ส้มแดง พอมันได้โรมัน ลูกไอ้โรมัน ไอ้โรมันมีลูกอยู่สาม จังซี่เลย นี่น้องนี่คือตัวนี้เลย พี่น้องเขา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
หลายครับ
ทั้งแสงของป๋าแดงครับ
<laughs>
บุกทั้งแสงป๋าแดงมื้อนี้
รู้หรอ เสียงนกปลา
เออ
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
พี่น้องกัน
สนใจติดต่อป๋าแดงเลยเด้อครับเด้อ
ของเจ้า นี่แหละพ่อแม่เดียวกันกับสามตัวสองตัวนี้มันมีสามตัวพี่น้อง ลูก
สนใจทักหาป๋าแดง
ใส่หมวก มีตัวหนึ่งอ่ะมันใส่หมวกอะไรแข้งมันใหญ่ อยู่
ราคาบ่หนักบ่หนาครับ ติดลักติดใบเท้าขึ้น
เร็ว
นั่นบอกเลี้ยวปลาบ่ได้
เร็วไป แล้วก็ตำรวจขอไปสองตัวสามตัวตัวนึงเลี้ยวตัวนึงเลี้ยวตันเทพพนม
อืม
พอดีมูตำรวจอยู่หวังกระทงขอไม่ให้ไป นกก็กี่เดือนเนี่ย นก4 เดือนถึง3 เดือนก็มาถึง4 เดือนนี่
บ่
นี่มันยังไม่ได้ขวบได้หกนี่6 เดือน นี่ก็4 3 4 เดือนเองเนี่ย4 เดือนย่าง4 เดือน
นี่เป็นเทพไว้เนาะ
อืม